วาสนาพระเอกหมอลำ นก พงศกร แม่ฮักเปย์รถบ้านคันใหญ่ 7 หลักของขวัญวันเกิด ทำเอาเหล่า FC หมอลำฮือฮา วาสนาพระเอกหมอลำคนดัง นก พงศกร ฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ปี กับการทำบุญร่วมกับแฟนคลับ โดยครั้งนี้นกได้ของขวัญชิ้นใหญ่ เป็นรถบ้านมูลค่า 7 หลัก ที่แม่ฮักจากต่างแดนมอบให้ เป็นเพราะแม่ฮักเห็นความลำบากของนก เวลาไปถึงเวทีก่อนขึ้นแสดงแต่ละครั้ง นกเป็นหัวหน้า ดูแลการทำงานของทีมงานทั้งหมด ทั้งอาบน้ำเข้าห้องน้ำ แต่งหน้าแต่งตัว คราวนี้ก็สะดวกแล้ว คนทุกอย่างอยู่ในรถคันเดียวจบเลย โดยพระเอกหมอลำเผยว่า นกดีใจมากที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณที่รักนก นกจะพัฒนาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำ ตั้งใจทำผลงานออกมาเป็นของขวัญกลับคืนแม่ๆพี่น้องแฟนคลับ นกได้มีความสุขเหมือนกันครับ #หมอลำเสียงวิหก #นก พงศกร ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ